นะสื่อกับใครเราจะให้ใคร แล้วก็บอกนะให้มีโชคมีลาภมีอะไรก็ว่ากันไป นะครับนะอิทังมียตินังโหตุสีตาโหตุยาตโยแบบสั้นๆก็ได้ นะครับหรือทุกครั้งต้องใส่ก็ หลายนะอาจารย์ลงไว้ในโน้ตนะบางคนอาจจะไม่ใส่ใจหรอก นะครับเพราะถูกตุ่มๆกับเพราะถูกน้ำมูก็ถึงว่า โชคลาภของคนมันไม่เหมือนกัน นะครับอยู่ที่โอกาส จะแสวงหาไหม อาจารย์แสวงหา <laughs> โอ้จากนี้จังไหนสิได้เงินล้าน นะคิดนะติดหนี้เขาอยู่3 ล้านรู้ไหมทุกคน3 ล้านใช้ เงินสด เขาอยู่3 เดือน นะครับ3 เดือนเนี้ย และก็ซื้อรถเงินสดไป3 คัน มันมหัศจรรย์ฟรี ถูกเอาลอตเตอรี่ถูก ทุกรางวัลยกเว้นรางวัลที่1เจละหาใบ10 ใบไปคิดเอาตัวพี่น้อง <laughs> ทั้งบนทั้งล่างทั้งหน้า3 ตัวหน้า3 ตัวท้ายงวดเดียวเนี่ย2 ตัว ทั้งบนหลังคาทั้งใต้บาดาล โอ้ อันนี้เรื่องจริง นะครับทำไม เห็นแล้วไม่ถูก อาจเป็นเพราะผลบุญของแต่ละบุคคล นะครับ บอกมันก็คือบัก18มงกุฎไอ้ออกกรพลังเลขไอ้ ออกกรพาจวดอ่ะ นะเพจเก่าอาจารย์มันไปปลอมเป็นเพจของอาจารย์อาจารย์ลบออกไปแต่มันยังมีกลุ่มออกกรพาจวด เพจออกกรพาจวดนะครับก็เป็นรายงานเนี่ย มึนใสตาใส นะครับ แต่ทั้งที่มันเป็นแบรนด์ของอาจารย์เป็นโลโก้เสื้อของอาจารย์เนี่ยออกกร พาจวดอาจารย์ก็ยังไม่ใช้ก็ยังปิดนะมันยังเอาไปใช้อยู่นะครับ นั่นคือพวก18มงกุฎ นะช่วยไปกระหน่ำให้หน่อยนี่เด้อนะ ถ้ามันเอาอะไรนี้ไปเห็นหมดแล้วเนาะ รัฐบาลนะครับเรามาพูดถึงรัฐบาล คราวที่แล้วไลฟ์ให้ อาจารย์ให้ไป3 ตัว นะใครจำได้มั่ง ลองพิมพ์มา ใจเย็นๆนะครับพระครูวันนก <laughs> เดี๋ยวอาจารย์จะให้ตัวแทนของจังหวัดหรือตัวแทนภาคขายอาจารย์ก็จะดู ว่า ขี้ข้านแพ็คคุณละพี่น้องมันแพ็คบ่ทันมันหลายแห้ง ขนาดนี้ก็ยังสั่งมาเป็นร้อยแล้วเป็นร้อยเป็นพันแล้วนะครับ กำลังทำ packing เพิ่มอยู่ นะครับนะ packing เพิ่มอยู่ ตัวเด่นไปนะครับมี0มี3มี4โอเค นะใครเคยสังเกตบ้างไหมภายใน3ตัวเนี่ย นะอาจารย์พูด หลังหวยออกมา3ครั้งเนี่ยมา3เทียภายในตัวเด่น3ตัวเพราะมันเป็นตัวเด่นจริงๆมันมีตัวเด่น4ตัวแต่คัดตัวที่เน้นๆมันสิมาน้ำกัน ครั้งนั้น จำไม่ได้แหละแต่ว่างวดของวันที่ไหนแต่มันต่อเนื่องกันนะทุกคนที่อาจารย์ว่ามี3มี4มี5มันออกไป3 4แล้วก็5เป็น9 5และงวดที่มันออก79อาจารย์บอกว่าเด่น7เด่น8เด่น9ออก79และงวดล่าสุดหลังหวยออกไป อาจารย์ก็บอกเด่นตัวเดิมนะมี7มี8มี9ผลก็ออก เป็น78เนาะงวดนี้เด่น0เด่น3เด่น4และจะตัดมา2ตัว นะใครนะพร้อมหรือยังเสียว2ตัวบัน2ตัวนะและจะบอกให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ พร้อมหรือยังอ่ะ ตัวเด่นเงินล้านนะพิมพ์พี่น้องให้คอมเมนต์มันขึ้นเนี่ย จะไปเฝ้าถามหาอะไรแต่ เซรั่มนะได้แน่นอน ทุกคนก็อยากสวยอยากงามเนาะเห็นหน้าอาจารย์นี่เลย มันทำหัศจรรย์มันวันมันว้าวอีหลี เอาสารน้ำเขามาจากประเทศสวีเดนพี่เนพี่น้องสารสกัด มันก็เลยสาดนิดนึง นะ ตัวเด่นเอาสัญญาณมันอ่อนไม่เสถียรไหมเดี๋ยว อาจารย์ฟันไป2ตัว นะครับเลขเด่นประจำงวดวันที่1 เมษายนนะครับได้เงินใส่สงกรานต์กลับบ้านสงกรานต์เด้อพี่น้องนะหวยออกวันจันทร์ นะ ฟัง นะฟังนะครับเด่น2ตัวนี้ว่าตัวไหนจะเป็นบนตัวล่างฟังนะให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ตัวที่มันเป็นล่าง ต้องซื้อลอตเตอรี่ล่างเนี่ยมันจะได้เงินก็ซื้อลอตเตอรี่มันออกบนบ่ได้ตังจักเทียเด้อาจารย์ซื้อบนมันบ่ได้เงิน เพราะฉะนั้นล่างใครหาซื้อลอตเตอรี่ต้องมีศูนย์ฟังเด้อ ไอ้สีหน้าสีมองออกแล้วเนาะ ต้องมีศูนย์เท่านั้นเด้อลอตเตอรี่ยังสิได้ตังค์เพราะว่า ลอตเตอรี่เนี่ยมันถูกรางวัลที่หนึ่งต้องถูก6ตัวคนนี้จังได้อาจารย์ถูก5ตัวก็ไม่ได้ นะผิดตัวหน้าตัวเดียวหลักแสน ถูก3ตัวเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งก็บ่ได้ ตังค์2ตัวรางวัลที่หนึ่งก็บ่ได้เพราะฉะนั้นที่เราหาซื้อลอตเตอรี่นี่ให้มันถูก2ตัวแล้วพี่น้องเอา2ตัวให้มันได้ไม่ต้องไปถูก6ตัวรางวัลที่หนึ่งหรอก นะมันเป็นผลพลอยได้เอา2ตัวต้องหาศูนย์ ยึดศูนย์เป็นหลัก เหมือนอาจารย์บอกว่า8ล่างงวดเมื่อกี้นี่แหละแต่มันเป็น87มันออก78เนาะไม่ได้กลับเขาไม่กลับอันนั้นเอาไม่เสียได้หลาย2เด้งนะครับ นะฟังเนาะตามนี้เด้อ <laughs> เข้าใจ นะครับเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยที่เห็นเหมือนนั่นแหละ นะว่าอาจารย์เห็นตัวใดลอตเตอรี่บนมีตัวไหนบ้างล่างมีตัวไหนบ้างอันนี้บอกไปก่อนแต่บางคนอาจจะรู้นี่แหละที่อาจารย์บอก ในตัวเด่นอาจจะไปวินกันเอาอะไรก็ว่ากันไป ตัว <laughs> บอกใครเลยแม่ ลอตเตอรี่อ่ะ นะต้องมีตัวนี้เด้อลอตเตอรี่อ่ะ เวลาหยิบจับนะให้มันถูก มีใครไปเดินหาซื้อ3ตัวหน้ามีอยู่บ่ <laughs> มันเป็นผลพลอยได้ นะไอ้ที่เขาหมุน2ครั้งเลขท้าย3ตัวเนี่ยมันกันยากอยู่ เห็นบ่ เอาให้มันถูก2ตัวนี่ให้มันได้ถูก2ตัวบนก็บ่ได้เด้พี่น้องไม่ได้นะเขาไม่จ่ายนะต้อง2ตัวล่าง2ตัว ที่เขาหมุน ครั้งเดียวนะ บอกปานนี้แล้วกับล่องไปหาเอาหาเบิง ไปจับใส่ตัวไหนก็ว่ากันไป นั่นแหละ นะครับ เดี๋ยว จะได้มีเงินใส่สงกรานต์กันกับงวดนี้แหละนะครับ เนี่ยลองไปวิ่งเอาก็ได้ เห็นหมดแล้วเนาะ อาจจะเสียงอาจจะรบกวนนะครับอาจจะ ไม่ได้ยินเท่าไหร่นะครับก็ ว่ากันไปในวันจันทร์ เราให้แล้วน้อยให้แล้วนะครับ รัฐบาลก็ให้ไปแล้ว นะล่างตัวไหน ส่วนที่เหลือนะสิเป็นทางเทิงก็ว่ากันไปตัวไปจับไส้เอา นะครับประมาณนี้แหละ นะครับจะได้มีโชคหนุนตัวของเด้อพี่น้อง หนุนตัวเองให้มีโชคมีลาภวันนี้วันที่22วันพระก็จะเป็นวัน ไหนล่ะ วันนี้วันที่22น่าจะเป็นวันอาทิตย์ไหม ไม่อาทิตย์ก็จันทร์นี่แหละประมาณนี้แหละน่าจะวันอาทิตย์นะกว่าจะไปถึงวันหวยออกก็วันพระอีก2พระ ก็ทำบุญเอาหนุนตัวเองเอา ถ้าให้ถึงรัฐบาลแล้วไม่ต้องถึงถามว่านี่บาทก็ให้ไปแล้วน่าจะจบสิ้นขบวนความแล้ว ใครอาจารย์ให้อะไรนี่บ่ายบอกเพื่อนหน่อย